MED C M U Podcast. ฟัง for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอดแคสต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ คนผู้ฟังคะเรื่องที่จะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว ทำให้หลายคนที่เป็นภูมิแพ้อากาศ หรือว่าเป็นโรคจมูกอักเสบ เริ่มจะไขว้เขวค่ะว่าแท้จริงแล้วอาการของเรานี้เป็นภูมิแพ้อยู่ เป็นไข้หวัด หรือว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ ตั้งแต่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามา หลายคนก็มีความกังวลใจว่าอาการไอหรือมีไข้แบบนี้เราเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่า ก็จะมีความกังวลใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เอ๊ะ เราติดหรือยังนะ เราเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่า วันนี้ดิฉันเลยเชิญคุณหมอมาพูดคุยกันค่ะ ให้ความกระจ่างถึงเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้เช็คอาการของตัวเองว่า อาการที่เราเป็นอยู่เนี่ย แท้จริงแล้วคือโรคภูมิแพ้หรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าเราเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ ตรงนี้คุณหมอจะมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์แพทย์หญิงธัญธรธีระนรเศรษฐ์ อาจารย์ประจำหน่วยโรคจมูก ภูมิแพ้ ไซนัส ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้โชคดีค่ะ เราจะได้มารู้ถึงความชัดเจนของอาการเหล่านี้จริงๆแล้วนะคะ อย่างที่เกริ่นเข้ารายการค่ะ บางคนก็แค่มีอาการเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวเองก็กังวลว่า เอ๊ะ ติดหรือยังนะ เป็นโควิดหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเป็นภูมิแพ้ มีอาการอาจจะเป็นไข้หวัดหรือเปล่า ก่อนอื่นเราอยากจะทราบค่ะว่าอาการของโรคภูมิแพ้อากาศ หรือว่าไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ รวมถึงโควิด สิบเก้า เนี่ยต่างกันยังไงบ้างคะ โรคแรกก่อนดีกว่าค่ะ โรคภูมิแพ้ค่ะ
ค่ะ ก็ อ่าโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะ ก็จะมีอาการคัดจมูก มีคันตาหรือคันจมูก มีจาม มีน้ำมูกไหล เป็นน้ำมูกใสๆนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีอาการมาเป็นเวลานานนะคะ เป็นหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนค่ะ
ค่ะก็คืออาการมีติดต่อกันนานแล้วเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วไข้หวัดล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าอย่างไข้หวัดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโรคติดเชื้อนะคะ ก็จะเป็นอาการแบบฉับพลันเนาะ
ค่ะ
ก็มักจะมีอาการของไข้นะคะ ไอเจ็บคอมีน้ำมูกค่ะอืม
ค่ะ
อันนี้จะเป็น เอ่อ เฉียบพลันก็คือเป็นระยะเวลาเป็นวันนะคะ
คือจากสภาพร่างกายที่ปกติดีในแต่ละวันไม่เป็นอะไร เฉียบพลันขึ้นมามีอาการที่รุนแรงขึ้นมาเลยเดาได้ว่าเราเป็นไข้หวัดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ภูมิแพ้เนี่ยมักจะเป็นอาการเป็นเรื้อรังมากกว่าค่ะ
อืม ฉะนั้นคุณผู้ฟังก็แยกได้สองอย่างแล้วนะคะ ภูมิแพ้ ไข้หวัด แล้วไข้หวัดใหญ่ล่ะคะคุณหมอ
ถ้าไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสที่รุนแรงกว่านะคะ เป็นเชื้ออินฟลูเอนซ่า ก็จะมีไข้เหมือนกัน อาจจะเป็นไข้สูงนะคะ มีปวดศีรษะ มีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไอ
ค่ะ
มีเจ็บคอนะคะ อาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยค่อนข้างคล้ายกับอาการของโควิดนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะมีอาการทางเดินหายใจส่วนบนที่จมูกที่คอมากกว่า แต่ถ้าโควิดเนี่ยมักจะมีอาการทางเดินหายใจส่วนล่าง มีอาการหอบเหนื่อย
ค่ะ
มีอะไรอย่างนี้ร่วมด้วยค่ะ
ก็คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยใกล้เคียงกับอาการของโควิด สิบเก้า มากที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวก็คือโรคภูมิแพ้เนี่ยอาจจะยังไม่น่ากังวลเท่าคนเป็นไข้หวัดใหญ่ อาจจะคิดว่าเป็นโควิดได้ง่ายกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาการอาการค่อนข้างคล้าย คล้ายกันนะคะ แต่ก็
ค่ะ
อ่า การวินิจฉัยก็คือต้องตรวจเพื่อแยกโรค การวินิจฉัยก็คล้ายๆกันเลยก็คือการสวอปตรวจดูอะค่ะ
ค่ะ อย่างอาการของโควิดนะคะคุณหมอ
ค่ะ โควิดก็จะมีเป็นอาการติดเชื้อไวรัสเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอาการเฉียบพลัน
ค่ะ
ก็จะมีไข้เหมือนกันเนาะ มีไอเจ็บคอนะคะ อาจจะเป็นไอแห้งๆนะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัว มีเมื่อยล้านะคะ แล้วก็อาจจะมีหายใจเหนื่อย แล้วก็ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือจมูกไม่ได้กลิ่น
ค่ะก็เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟังหลายคนที่เริ่มมีอาการก็จะได้สังเกตตัวเองนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือ อ่า โรคจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ย มันจะไม่ใช่โรคติดเชื้อนะคะ ถ้า อ่า โรคจมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ย มันจะเป็นโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายมันไวเกินเนาะ แล้วก็เกิดปฏิกิริยาต่อสารก่อภูมิแพ้นะคะ
ค่ะ
ก็สารก่อภูมิแพ้ก็ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ไรฝุ่น หรือว่าพวกแมลงสาบ พวกละอองเกสร หรือสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็แพ้อากาศนะคะ เมื่อเจอสิ่งกระตุ้นแล้วจะเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นคัดคันจาม น้ำมูกไหลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าไม่มีติดเชื้อร่วมด้วยก็จะไม่มีไข้ไอเจ็บคออ่อนเพลียนะคะ
ค่ะ
แต่โควิดเนี่ยมันเป็นโรคติดเชื้อนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ เชื้อไวรัสก็แน่นอนว่าจะมีไข้ แต่บางคนก็อาจจะไม่มีอาการก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีอาการเนี่ยก็จะมีไข้
ค่ะ
มีไอเจ็บคออ่อนเพลีย มีจมูกไม่ได้กลิ่นค่ะ ส่วน
อืม
จมูกอักเสบภูมิแพ้เนี่ยถามว่าจมูกไม่ได้กลิ่นได้ไหม ก็คืออาจจะเจอได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นฉับพลันนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีโรคไซนัสอักเสบร่วมด้วย เป็นแบบเรื้อรังก็อาจจะมีจมูกไม่ได้กลิ่นด้วยได้ค่ะ แต่โควิดเนี่ยก็คือมักจะแบบจมูกไม่ได้กลิ่นมาแบบเฉียบพลันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีข้อแตกต่างกันที่เห็นได้ชัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็โควิดก็มักจะมีอาการทางเดินหายใจส่วนล่างร่วมด้วยนะคะ มันโควิดลงปอดเนี่ยค่ะที่เขาบอกกันเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีอาการเหนื่อยหายใจหอบเหนื่อยอย่างนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็คืออาการภูมิแพ้เนี่ยถ้ามีสิ่งกระตุ้นมากระตุ้นนี่คืออาการจะออกเลยว่าเรามีเอฟเฟกต์กับตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่โควิด สิบเก้า อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าจมูกไม่ได้กลิ่นอย่างเงี้ยข้อนี้ทำให้เราคิดว่าการที่เรามีอาการไอขึ้นมาแล้วนะคะหนึ่งข้อที่ไอแล้วอยู่ๆก็จมูกไม่ได้กลิ่นเฉียบพลัน
อืมใช่
อาจจะคาดเดาได้ว่าเราอาจจะเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับการดูแลผู้ป่วยภูมิแพ้ค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
จริงๆแล้วการปฏิบัติตัวก็เหมือนกับช่วงที่ไม่ได้มีโควิดเลยเนาะ หนึ่งก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะคะ สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นตัวกระตุ้นเราทำให้เกิดอาการเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอากาศเย็นหรือว่าฝุ่นอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะใช้การล้างจมูกร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ยาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เมื่อมีอาการเนาะ ก็จะมีพวกยาแก้แพ้ยาพ่นจมูกกลุ่มสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอคะเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะคนที่เป็นภูมิแพ้ง่ายอยู่แล้วมีโอกาสที่จะเป็นโควิดง่ายด้วยไหมคะตรงนี้
อ่าบางคนก็บอกว่าจมูกที่มันอักเสบอยู่แล้วมันมีโอกาสที่เชื้อมันจะเข้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ยังไม่มีการศึกษาออกมานะคะ ก็ยังไม่ได้สรุปว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะติดโควิดง่ายกว่าคนธรรมดาทั่วไปหรือเปล่าค่ะ
อืม
แต่ไงแล้วเราก็ต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้วนะคะเนาะ ใส่แมสล้างมือค่ะ
ค่ะ ก็คือใส่แมสไว้ตลอดเวลาที่ออกไปข้างนอกคือดีที่สุดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
คุณหมอคะแล้วสำหรับโรคภูมิแพ้เนี่ยเราสามารถรักษาได้ด้วยวิธีไหนบ้างคะ
ค่ะ โรคภูมิแพ้ก็ต้องหนึ่งเลยก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะคะ
ค่ะ
ก็บางคนแพ้อากาศเย็นเนาะ เราก็ต้องอ่าทำร่างกายให้อบอุ่น อย่าไปโดนอากาศเย็น อย่าเปิดแอร์หรือพัดลมโดนตัวตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในบ้านก็พยายามใส่เสื้อกันหนาวใส่ถุงเท้าอะไรให้อบอุ่น ถ้าแพ้ฝุ่น แพ้พวกละอองเกสรก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ใช้ยานะคะ ตามที่คุณหมอสั่งค่ะ ก็จะมียาแก้แพ้นะคะ ยาสเตียรอยด์พ่นจมูกนะคะ หรือว่าการล้างจมูกก็ช่วยด้วยค่ะ การล้างจมูกก็เป็นการล้างเอาพวกสารก่อภูมิแพ้ที่มันอยู่ในจมูกออกไป
ค่ะ
หรือว่าน้ำมูกหรืออะไรอย่างเงี้ยออกไปได้ค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ยินคำว่าล้างจมูก ตรงนี้ค่ะน่าสนใจมากๆ อยากให้คุณหมอเล่าให้เราฟังถึงเรื่องความสำคัญของการล้างจมูก แล้วการล้างจมูกเองเนี่ยสามารถทำได้ทุกวัยหรือเปล่าคะ
อ่าจริงๆแล้วคนที่ทั่วไปนะคะ ก็คือสามารถล้างจมูกด้วยได้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องล้างทุกวันหรือว่าสม่ำเสมออะไรนะคะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยนะคะ อย่างเช่นช่วงที่แบบมีฝุ่นเงี้ยค่ะพวกแบบหมอกควัน
อื
พี เอ็ม สองจุดห้า
ม
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นตัวแบบทำให้จมูกเราแบบอักเสบได้เนาะ
ค่ะ
ทำให้มันระคายเคืองจมูกนะคะ ก็
ค่ะ ฝุ่นละอองต่างๆค่ะ
ใช้ ใช่ค่ะก็คืออาจจะใช้การล้างจมูกช่วยด้วยได้ค่ะ
ค่ะ แล้วการล้างจมูกเองเนี่ย เราทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
จริงๆทำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือเด็กเล็กสองขวบอะไรอย่างงี้ก็ทำได้นะคะเนาะ เวลาที่น้องเป็นหวัดมีน้ำมูกเงี้ยค่ะ อาจจะสั่งออกมาไม่เป็นเงี้ยค่ะ ก็ใช้การล้างจมูกได้ค่ะ
อื
แต่ว่าการล้างจมูกในเด็กกับผู้ใหญ่มันก็ต่างกันนิดนึงเนาะ
ม
เพราะว่าถ้าในเด็กเนี่ยก็คือล้างก็ควรต้องระมัดระวังไม่ให้บีบแรงเกินไปนะคะน้ำ
ค่ะ
น้ำเกลืออาจจะเข้าไปที่หูได้นะคะ
อืม
เพราะว่า
อ๋อ
หูของเด็ก ตัวท่อปรับความดันของหูเนี่ยค่ะ ที่มันเชื่อมกับจมูกเนาะ มันค่อนข้างจะเป็นแนวขนานนะคะ
ค่ะ
ถ้าผู้ใหญ่ก็จะเป็นแนวเฉียงขึ้น
อืม
น้ำจะเข้าหูยากขึ้นนะคะ
ค่ะ ในเด็กก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอีก
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่สนใจในเรื่องของ เอ๊ะ การล้างจมูกให้ลูก เดี๋ยวนี้เรามีสื่อทางอินเทอร์เน็ตมากมายนะคะลองพิมพ์ค้นหาวิธีการล้างจมูกในเด็ก
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกต้องในสื่อที่น่าเชื่อถือได้นะคะ
อืม
ตรงนี้
ค่ะ
ก็มาพูดคุยย้ำกับคุณหมอแล้วว่าการล้างจมูกดีนะคะ ช่วย ช่วยได้จริงๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะเด็กในผู้ใหญ่ก็เช่นกัน
ค่ะ
คุณหมอคะ แล้วถ้าผู้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปด้วย ตรงนี้จะเพิ่มความรุนแรงให้กับตัวของผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหน แล้วจะต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
จริงๆแล้วคนที่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วติดโควิดนะคะ ก็คือไม่ได้ที่จะเพิ่มความรุนแรงของโควิดนะคะ
ค่ะ
ส่วนการดูแลตัวเองเนี่ยก็คือให้ใช้ยาต่อไปนะคะ ใช้ยาถ้ามียาพ่นจมูกอยู่เดิมก็ให้ใช้ยาต่อได้ไม่ต้องหยุดยานะคะอืม
อ๋อยาเดิมที่ใช้อยู่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ใช่ค่ะใช้ ใช่ค่ะ ล้างจมูกอย่างเงี้ยค่ะ ช่วย ช่วยได้ค่ะ
แบบนี้การวินิจฉัยโรคภูมิแพ้เราสามารถวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
วินิจฉัยโรคภูมิแพ้นะคะ โดยเฉพาะโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้นะคะ ก็จะวินิจฉัยจากอาการนะคะ แล้วก็
ค่ะ
จากประวัติเนาะอาการก็อย่างที่บอกไปเนาะมีคัดคันจามน้ำมูกไหลนะคะแล้วก็ประวัติก็คือมีสารกระตุ้นนะคะที่ จำเพาะนะคะที่เวลาเจอเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการนะคะ
ค่ะ
ส่วนถ้ารักษาไปแล้วเนี่ยไม่ดีขึ้นนะคะหรือไม่แน่ใจว่าแพ้ตัวไหนก็จะมีการตรวจภูมิแพ้นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำ skin test ก็คือการที่ หยดตัวสาร ก่อภูมิแพ้ที่สกัดออกมานะคะ
ค่ะ
ลงบนท้องแขนแล้วก็ใช้เข็มสะกิดนะคะบริเวณใต้ผิวหนัง นะคะถ้าเกิดเป็นผื่นนูนขึ้นมาก็แสดงว่าแพ้ตัวนั้นนะคะอีกวิธีนึงก็จะมีการเจาะเลือดนะคะดูในน้ำเหลืองนะคะดูว่าเรามี
ค่ะ
ภูมิที่แพ้ต่อสารก่อภูมิแพ้ตัวไหนหรือเปล่าค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ฟังที่มีอาการเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว เป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ
ยิ่งมีโรคโควิด สิบเก้า เข้ามาแล้วไหนจะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่มีการสวมหน้ากากมา ผู้ป่วยภูมิแพ้หลายคนมีอาการที่ดีขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้เป็นตัวพิสูจน์ได้นะคะว่าใส่ยังไงก็ดีกว่า
ใช่ค่ะป้องกันโควิดด้วยเนาะแล้วก็ทำให้ป้องกันอาการกำเริบของโรคภูมิแพ้ด้วยนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดนะคะก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะก็
ค่ะ
ในเชียงใหม่เราเนี่ยยอด ผู้ติดเชื้อนะคะที่ confirm แล้วก็ประมาณร้อยกว่าเนาะ พี ซี อาร์ positive ส่วน เอ ที เค positive ก็ยังแบบสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยสี่ร้อย
โอ้ค่ะ
รวมๆกันก็วันละสี่ถึงห้าร้อยก็ยังเยอะอยู่นะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยป้องกันตัวเองนะคะ
ค่ะ
ใส่แมสนะคะก็ถ้าให้ดีก็อาจจะต้องใส่แมสสองชั้นหรือว่าใส่ เอ็นเก้าห้า
อืม
นะคะงดไปอยู่ในที่สถานที่แออัดนะคะแล้วก็ งดรับประทานอาหารร่วมกันเนาะล้างมือสม่ำเสมอนะคะแล้วก็เข้าถึงวัคซีนให้เร็วที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าใครที่ฉีดแล้วก็ให้ไปฉีดเข็มกระตุ้นด้วยเพื่อป้องกันไวรัสที่กลายพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะส่วนช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะคะช่วงนี้ก็อากาศหนาวคนที่แพ้อากาศเนี่ยก็อยากจะให้รักษาสุขภาพนะคะ
ค่ะ
พยายามรักษาร่างกายให้อบอุ่นแล้วก็ สิ่งที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งของภูมิแพ้ก็คือการออกกำลังกายอันนี้ลืมบอกไปนะคะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้อาการภูมิแพ้เนี่ยดีขึ้นได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครแพ้อย่างอื่นแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะรักษาความสะอาดที่บ้านที่นอนห้องนอนให้สม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ วันนี้โชคดีมากๆที่ได้มาพูดคุยกัน ทำให้เราเข้าใจถึงอาการของโรคภูมิแพ้มากขึ้น แล้วก็สำหรับหลายคนที่วิตกกังวลอยู่ ได้ฟังวันนี้ก็จะได้ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วอาการที่เราเป็นอยู่ เป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือว่าเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ การป้องกันโรคที่ดีที่สุดก็คือการล้างมือบ่อยๆค่ะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่แออัด ยิ่งอยู่ในช่วงของการระบาดนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง ใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยนะคะที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ หากผู้ฟังมีโอกาสได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมถึงวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็สามารถทำให้ห่างไกลจากโรคต่างๆได้เช่นกันค่ะ วันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์แพทย์หญิง ธัญธร ธีระนรเศรษฐ์นะคะ อาจารย์ประจำหน่วยโรคจมูกภูมิแพ้ ไซนัส ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา